ว้า โอ้โห ตัดออกหมดเลยเหรอ
ออก มันขึ้นใหม่ทุกรอบ
อ๋อ
พวกนี้มันแก่แล้ว
โอ้ อันไม่ได้ถ่ายตอนตัดนี่ ตัด แผนกตัด ป๊าด ไหนจะลงเป็นพุ่มเป็นพวงปะนี่ โอ้ อุ้ย อุ้ย ไปแล้ว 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 โอ้ มันลงไปทางบ้านเขา ทางที่เขาหมดแล้ว โอเค โอ้ ตัดออกหมดเลยค่ะ เก่งมาก เก่งมาก นี่ ต้นผักกระถินก็ตัดไป โดนตัดไปต้นหนึ่งนะ ยาวนอนอยู่นี่แหละ โอ้ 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 ระวังเด้อ อุ้ย ดีดใส่คน มันต้องเป็นพวงลงไปหมดเลยเนาะ เออ ลงไปเป็นพวงเลย ระวังมันดีดใส่ตา อุ้ย ตัดมันออกค่ะพี่น้องคะ เบิ่งมันขึ้นมาหลาย เต็มเป็นพุ่มบักใหญ่เลย สิตัดออกลำสองลำมันก็บ่ได้ค่ะ มันเป็นพุ่มเป็นพวง มันต้องตัดออกหมดเลย เดี๋ยวให้มันขึ้นมาใหม่ค่ะ คนตัดเก่งคักค่ะ สู้ชีวิตคัก ป๊าด มีแต่ลำใหญ่ๆ ค่ะ ไผ่กิมจูติ กิมซุงติ มีแต่ลำใหญ่ๆ แล้วก็หน่อใหญ่ๆ มีกอเดียวค่ะ ตัดมันออกเลยบัดนี้ เดี๋ยวค่อยรอมันขึ้นมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาค่ะ หดน้ำมันไว้ค่ะ คือสิสาง
เดี๋ยวก็ได้กินหน่ออีกค่ะ
จวดจะสางได้เด้บัดนี้ อุ๊ย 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 ตกใจหมดเลย ระวังมันดีดใส่ตา ป๊าด โอ้ย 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 เห็นกันแล้วยายบัดนี้ โอ้ แจ้งหมดเลยบัดนี้ เห็นกันแล้ว ป๊าด เอาลงเป็นอันเลย ฮะ ทำข้าวหลามได้เหรอคะ ไม่รู้สิ มันแตกหมดแล้วนะ ยายเอาเลื่อยแล้วมันเลยแตกน่ะนะ ยายว่าทำข้าวหลามก็ได้
โอ้ ไม้อันนี้มันทำไม่ได้ข้าวหลามอะ
<laughs> ทำได้นะ น่าจะทำได้
มันไม่ค่อยมีรู
เด้ รูมันน้อยๆ มันเป็นไผ่อะ ไผ่ อู้ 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 ตรงนี้เกือบถูกหัวพี่นี่ อันนี้มันดีดนี่ ลำนี่มันดีดไป
เดี๋ยว เอาลำนี้ขึ้นอยู่
ต้องดึงมาทางนี้
มันจะถูกสายนะ เอาไว้นี่ก่อน
คนเหนื่อย เหนื่อยกันแล้วคุณนะ กอบักใหญ่เลยคุณนะ ชูด กว่าจะถางสางแล้วบัดนี้
จะดึงมันก่อน ดึงยังไงมันถึงจะดึงลงได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง ถ้ามันเหนื่อยก็พักก่อน จุด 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 จุด
นู่นก็จะไป
นี่โดนตัดไปข้างหนึ่งค่ะ นี่ตอนตัดบ่ได้มาถ่ายนี่ โบ้ คุณนะ ตอนตัดไม่ได้มาถ่าย อันนั้นต้นไผ่โดนตัดไปแล้ว ปื๊ด เดี๋ยวค่อยๆ สางออกบัดนี้ นี่ค่ะ ตัดมันออกค่ะ ตัดมันออกเลย เดี๋ยวให้มันขึ้นใหม่นี่ นี่มันเป็นเพลี้ย มันเป็นเพลี้ยอิหยังก็บ่รู้ นี่มันเป็นเพลี้ย เต็มเลย ตัดออกหมดเลย นู่นผลงานค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาทำความสะอาดมัน โอ้ ออกไปเต็มเลย นะ ป๊าด ลงไปทางนู้น มีหน่อน้อยๆ อยู่นี่ หน่อไม้น้อยๆ นี่เอาไปแกงได้เด้นี่ นี่ค่ะ หน่อน้อยๆ นี่ ป๊าด งานหนักซะเด้อบัดนี้ โอ้ เยอะเลยค่ะ จะสางออกยังไงไหวบัดนี้ ป๊าด ดูนะ มีแต่ลำใหญ่ๆ อึ๊บ ลำบักใหญ่เลย ลำบักใหญ่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มื้ออื่นมาเฮ็ดทำความสะอาดต่อค่ะพุ้น มันล้มไปทางพุ้น สิตัดลำเดียว แต่ว่ามันต้องตัดหมดค่ะ มันเป็นพุ่มเป็นพวงกันอยู่ โอ้ พุ้นน่ะ บักใหญ่เด้นี่ มีแต่ลำใหญ่ๆ นี่ นี่ค่ะ ลำบักใหญ่เลย ว้าว กอไผ่ของฉันโดนตัดซะแล้ว ใช่ ว้าว ทำไมมองกันแบบนั้นล่ะ ว้าว ควายน้อย อย่าวิ่งมาใส่ฉันนะ ฉันวิ่งไม่ทันนะ ฉันหนีไม่ทันนะ ควายน้อย แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน แม่อยู่นู่น นู่น แม่อยู่นู่น อันนี้ตัวลูก อันนี้ตัวลูกจ้า เจ้า พามาเบิ่งควายค่ะพี่น้องคะ ควายน้อยตาฮักค่ะ แม่กับลูก อันนี้ลูก ตัวแม่อยู่พุ้น ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ